เขาบ่มี กิจวัตรอีหยังเลย ทำทำเบิ่งครูบา ผู้นกยูงครูดาครูบาม่วน ที่มา ปฏิบัตินำเฮานั่น เขาบ่ทำวัดสวดมนต์เด้ ผมไม่ทีรีไปบิณฑบาตมาฉัน พุ่นทำวัดกันนั้นย่ำเขาพรรษาเขาว่าพุ่น อย่าง ย่ำนี่บ่ตอกแน่มันก็เป็นสิ่งก็เบิดไปสิว่าจังได คุณระบบลูกหลานมันก็ แนวมันเข่งแนวมัน อดทนมันขูดเกากิเลสเขาเพิ่นบ่เอาอย่างนั้นนะ ตีละครั้งนี่เขาก็บ่เอาบ่ตีได้นี่ คือวัดเฮานี่แล้วแน่บ่มีการตีละครั้ง ตีละครั้งมันก็ค้นตัวตีเองสินะ คันบ่ตีละครั้งมันจักนอนจักตื่นบ่ฮู้จักแล้วจังซี่นะนี่ มันก็เป็นสักขีพยานบ่ได้ตัว ก็ก็ว่าตีให้หยัง เขาก็ว่าเพราะเขา ฉลาดแบบเขา แต่มันเข้าข้างเจ้าของ เข้าข้างกิเลสมองเข้าข้างขูดเกากิเลสตัวอย่างนี้บ่
ครับ
นั่นเด้อ บ่ตีดอกว่าซั่นอยู่ผู้เดียวหนึ่งอยู่ผู้เดียวก็ตีนี่หลวงพ่อเจ้าเพิ่นบอกไว้
ครับ
จำเข้ากระดูกดำฮอดคู่มือนี่ ตีให้ไผมาว่าซั่นเพิ่นเหตุผลเพิ่นเพิ่นว่าซั่น แต่ว่าเหตุผลหลวงพ่อชามันลึกซึ้งกว่านั้นนั่นตัวผู้ฉลาดผู้เป็นปราชญ์บัณฑิตที่แท้จริง ซื่อสัตย์สุจริต ตัว เพิ่นก็ทรงไว้ซึ่งข้อวัดปฏิบัติที่มันขูดเกากิเลสตัว ที่มันฝืนกิเลสที่มันขัดกิเลส ท่านจะว่า ตีอยู่ผู้เดียวก็ตีเพิ่นว่าซั่น ตีไปมาอย่าไปคิดแบบนั้นบ่เอา ตีให้เจ้าของนี่เรามาบ่ ไปเราตีเจ้าของนี่เราตีมันผีตีข้างผีมันตีละข้างบ่ได้ดอกจังซี่นะ คันคนลุกคันพระอยู่หันพระลุกตัวมันยังตีจังซี่นะ คันผู้ฉลาดเขาก็คิดได้คนเขานอนอยู่บ้านก็ได้ก็ไม่โยมก็ได้จังซี่นะ คันมันบ่ต่ำกว่ากันก็มันอยู่ในดินคือกันนั่น ก็มันอยู่ในดินคือกันขุดเอามันก็บ่ฮู้จักมันบ่จักคิดอีหยังเข้าใจบ่ โอ้พระตื่นนี่เนี่ยพระเพิ่นทำจิตยวัตรได้ตีสามเพิ่นก็ตีนี่คือคนมีหัวคิดแม่นมันนอนอยู่บ้านมันก็คิดได้แม่นบ่ แต่ว่านอนอยู่บ้านก็สร้างถ้ามันบ่มีหัวคิดตีบ่ดีบ่ฮู้จักตียังไม่ตีดี นั่นมันลึกมันคือจังขี้เดียนอยู่ในดินพุ่นจังซั่นเข้าใจบ่ โอ้ยมันแจ้งยังปังอยู่ตัว ท่านผู้ฉลาดมันหูมันได้มันมองออกมองได้เข้าใจเป็นตัวเด้อ น้ำมันเนี่ยมันจะ ขุดเกากิเลสมันบ่ยากง่ายเลยเท่านี้แหละธรรมะมันก็บ่รู้จักได้ มันหยังเนาะขุดเกากิเลสมันหยังเนาะเท่านี้มันก็บ่ สะดุดได้เดี๋ยวนี้ มันหยังเนาะคำว่าสติขูดเกากิเลสจังซี่มันก็บ่มีในหัวใจของมันนั่นเข้าใจบ่ มันเฮ็ดอะไรอึ้งตึงเอาโลดจังซี่นะ คันมันไม่สิมันเออมันไม่มันไม่มันไม่เชื่อแน่อยู่จังซี่นะ สู้แน่จังหน่อยอยู่จังซี่นะ อย่ามาสู้ข่อยหลายข่อยหนหวยจังซี่นะสู้แน่จังหน่อยอยู่คันทำนั่น เข้าใจบ่ แต่ โอ้เสียงระฆังนี่มันดัง มันดังถึงหูไฟกระสัง ว่าแต่มันตื่นอยู่มันถึงได้ยินเสียงระฆังโลดคันหลับเนี่ยบ่ได้ยิน หลับก็คือหยังเปรียบเทียบคือขี้กิเรียน มันหลับไหลมันบ่เห็น อาทิตย์ เห็นกลางวันกลางคืนดอกขี้กิเรียนฮอดมันบ่มีตาอีกซ้ำแม่นบ่ ไผเห็นตาขี้กิเรียนบ่มีแม่นบ่ ไส้เดือนนั่นบ่มีตาแม่นบ่มันบ่เห็น ถึงมีมันมันบ่เห็นดอกคนบ่เห็นเลยมันน้อยหลายอย่างนี้นะคันมันมีก็ได้ เพราะฉะนั้น คันว่าแบบเฮาแบบสายตาเห็นผมว่าบ่มีตาเลยขี้กิเรียน นี่ นะ มันธรรมชาติเพิ่นให้มากไส้เดือนน่ะฮู้จักบ่ มันอยู่ในดินมันอยู่ในดินพุ่น มันจะฮู้จักมื้อนี้กลางเว้นมันฮู้จักบ่ฮู้จักนี่ นั่นความต่ำมันความมืดดำมันนี่ โม่มันนี่กลางคืนเดี๋ยวนี้กลางคืนมันก็บ่จักเดี๋ยวนี้กลางเว้นมันก็บ่จัก ขี้เกียจเคยภาวนาบ่ นั่นแหละมันปานนั้นคนก็คือกันมันบ่จักเทพอีหยัง บ่จักไผฉลาดไผโง่ บ่จักอึ้งตึงอรรถจังซั่นนะ เป็นเองมัน นั่นเปรียบเทียบจังซั่นเด้อ เข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ปราชญ์เพิ่นนี่ เพิ่นให้ตื่นมาแต่ดึกขูดเกากิเลสจังซี่นะ ตื่นก็คือพุทโธจังบ่ จะบ่ตื่นมันสิเอามาใส่พุทโธนอนหลับอยู่หั่นจังซี่นะ ตื่นเวลาใดก็เวลานั้นล่ะพุทโธล่ะพุทโธแปลว่าตื่น ตื่นกับรู้มันก็คือกันมันก็ไปนำกัน อย่างนี้บ่ ก็จังซั่นดอก จักสิว่าจังไดผู้เทศก็บัดแนวเทศจังซี่นะ เทศจังได๋ข้อยก็เทศอิดหีอิดหิวรีๆดอกจังซี่นะ ข้อยบ่วิธาที่เทศคือกันจังซี่นะแม่นบ่ โอ้มันบ่มันง่ายเด้อ เรื่องคนที่ว่าสนใจ พระศาสนาสนใจพระพุทธเจ้านี่ก็ยังว่าก็ยังว่า บ่ให้ฟังแล้วเมื่อคืนเห็นบ่ นี่ก็เว้าซ้ำเว้าแล้วเว้าเองมันก็บ่จักอยู่ซั่น มันก็ไปฮู้แบบเขาฮู้แบบมัน คันมันขี้เกียจมันมีความฮู้ฮู้แต่มันฮู้แบบขี้เกียจ เห็นบ่ ฮู้แบบตาก็บ่เห็นหูก็บ่ได้ยินจังซั่นฮู้แบบนั้น ฮู้ไปยังฮู้ฮู้แบบไส้เดือนมันอยู่ในดิน ฮู้แบบคนอยู่ในดินฮู้แบบขี้ไส้เดือนอยู่ในดินจังซั่นนะ ไส้เดือนอยู่ในดินบ่แม่นมันตายเด้ แม่นบ่มันก็ตีงเป็นหม่นดินเป็นอยู่ จังซั่นนะมันเปรียบเทียบแบบนั้น ไม่มันตายมันมันมีมันมีแบบขี้เกียจมันรู้อยู่รู้แบบขี้เกียจ นี่จังซั่นนะ ในแจ้งแจ้งปางคันว่องสิแม่นบ่ แต่ว่าคนบ่ฮู้จักทีมนี่มันบ่แจ้งหยังมันบ่ฮู้จักว่าเปรียบเทียบแบบใดหยังมันบ่จักเลยเด้เข้าใจบ่ มันมันปึกคักมันมันหนาคักจังซั่นนะ จังซี่ตัว บ่มันธรรมดาเด้ เปรียบเทียบลงไปอธิบายลงไปคอยบ่จัก คอยก็ซื่อบื้อคือเก่าคืออธิบายให้ขี้เกียจนี่ล่ะว่าซั่นไหมเห็นบ่ มันบ่ตื่นเต้นนำไปมันหมุนอยู่ในดินเฉย โอ้ยข่อยอุกอังน้ำมันคันจะไปคิดน้ำมันไหลเฮาสิเป็นบ้าก่อนซะอีกสิไปคิดน้ำขี้เกียจ มึงคือบ่มีตามึงขี้เกียจว่าซั่นมีตาใช่ไหมว่าซั่นเฮาสิบ้าซะอีก เห็นบ่ มันต้องปล่อยว่างตัวมันจังได๋พุทธเจ้าว่าปล่อยว่างช่างหัวมันจังซี่นะ โอ้ยสิไปเดียนสิไปยากน้ำมัน บ่มีตากับเรื่องของมันจังซี่นะ กินหยังไม่เรียนโอ้กินหยังกับเรื่องของมันจะคิดจังคิดปล่อยว่างนะ จะไปเปรียบเทียบกับคนที่เปรียบเทียบกับสัตว์อื่นบ่ได้ มันต้องเปรียบเทียบใส่หยังเปรียบเทียบใส่ขี้เกียจคือกันนั่นแหละอย่างนี้นะ มันก็โง่ซ้ำกันมันก็บ่มีตาซ้ำกันมันก็อยู่ใต้ดินซ้ำกันนั่นแหละอย่างนี้ เข้าใจบ่ คือกันอย่างนั้น นั่นภาษาคิดตามรูปแบบของธรรมะความเป็นจริงมันต้องอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่างนี้ น้อยน้อยบ่หลายตายบ่เบิดจังซี่นะ อยู่สององค์ก็องค์หนึ่งเทศอย่างนี้นะองค์หนึ่งฟังอย่างนี้นะเข้าใจบ่ นี่มันก็ยังดีกว่าบ่มีเลยเห็นตอนนี้ ยังบ่ขาดอย่างนี้ คือเสือกนี่แหละ โอ้ยเสือกมันหลายเส้นอยู่มันฟันกันเป็นเสือกจังซี่นะ เส้นน้อยเส้นใหญ่เส้นน้อยเส้นหลายเส้นหลายเส้นเนี่ย แต่มันยังเส้นหนึ่งม้อนขาดอย่างนี้นะเส้นม้วนนั้นขาดไปเบิดล่ะ แต่ว่ามันเป็นต่อกันอยู่ต่อกันนี่ก็ย้อนเส้นย้อนเส้นเดียวมันม้วนขาดจากกันจังซั่นนะ เปรียบเทียบแบบนั้นเขาจะบอก เส้นนี่มันยังต่อกันอยู่ยังเป็นเสือกเส้นยาวอยู่มีบนต่ออยู่สินะ ถ้ามันขาดเบิดนี่เบิดบ่มีเอ็นใดต่อเลยอย่างสิมันก็เสือกนั่นก็คือเสือกขาดแน่นอน ขาดเบิดเบิดสุเส้นอย่างสินะ อ่ามันขาดหลายเส้นอยู่แต่ว่าเหลือเส้นหนึ่งมันขาดอย่างสิ ยังเป็นเสือกต่อกันอยู่เด้เข้าใจไหม นั่นคือกันจังซั่น นั่นนั่นนั่นเปรียบเทียบอย่างนั้น คืออะไรคือวัดหนึ่งนี่มีพระสององค์จังซี่นะ องค์หนึ่งเทศองค์หนึ่งฟังนี่มันมอนขาดยังเบิดยังอยู่ ถ้ามันขาดเห็นจังไหนวะซั่น มีแต่องค์เทศจังซี่ขาดเบิดแล้วเด้ขาดยังขาดผู้ฟังแน่ขาดแล้วนั่นบ่ อืม หรือมีแต่ผู้ฟังบ่มีผู้เทศมันก็ขาดแล้วจังซี่ขาดเบิด คันขาดอีหลีฮอดบ่มีเส้นเสือกเสือกตัวนี้ว่าซั่นเสือกหยังเบิ่งกันน่ะทราบเบิ่งมันเสือกขาดจังซี่นะเนี่ย โอ้เสือกขาดตัวนี้ว่าซั่น คันคือกันกับวัดโอ้วัดตัวนี้ว่าซั่นมีพระบ่บ่มีจังซี่นะ เออพระเจ้าวาดก็มีบ่มีลูกศิษย์ก็บ่มีบ่มีนั่น เป็นวัดอยู่ แต่บ่มีพระจักองค์นั่นเสือกขาด เป็นเสือกอยู่แต่ว่าเสือกขาดเด้ จังซี่เข้าใจบ่ นั่นเปรียบเทียบแบบนั้น เป็นเสือกนี้ได้เสือกคอลอยอยู่นี่หรือกองอายะอยู่สิว่า จับขึ้นเป็นเสือกขาดจังซี่นะ คือกันก็วัดโอ้เป็นวัดจนวัดใหญ่หรูหราศาลาก็ใหญ่โบสถ์ก็มีกุฏิก็มีว่าซั่นเจดีย์ก็มีว่าซั่น แต่หาว่าหาพระไสก็บ่เห็น ตีละครั้งมึงก็บ่เห็นอย่างนั้น ไปหาซองมันหันว่านี่ก็บ่เห็นซองกุฏิศาลาก็บ่เห็น นี่ วัดนั่นมันมีแต่วัดอยู่แต่ว่ามันขาดพระบ่มีจักองค์หาบ่ได้ก็บ่เห็นห้องหาก็บ่เห็นตีละครั้งหาก็บ่เห็นมิดซีรีนั่น จังซั่นเห็นบ่ มันมันขาดแล้วมันขาดเบิดซุแนวพระก็มีเณรก็มีเถรชีบ่มีมีแต่วัดทางนอกพุ่น หังเป็นวัดอยู่หังบ่มีพระจังซั่นนั่นเปรียบเทียบจังซั่นตัวเพิ่นภาวนาจังซั่น โอ้มันบ่มีส่วนนี้เด้มันเบิดว่าซั่นนี่แหละเบิดพระเบิดเณร เบิดแล้วเด้ศาสนานี่ว่าซั่นคำเว้าเว้าแบบโดยรวมแบบนึง อ่าคันเว้าแบบว่าชาวบ้านว่าซั่น อืมบ่มีพระเลยมีแต่วัด เสียดายของเด้เนาะว่าซั่นสร้างอยู่นี่เป็นเงินเป็นทองเสียดาย ศาลากระตงวงอยู่แม่นึงก็บ่บ่อยากแต่บ่มีพระว่าซั่นโอ้ แต่เสียดายว่าซั่นนี่ยังใครอยู่นี่ผู้นี้มาเห็นยังใครอยู่ ยังยังบ่เป็นขี้เกียจยังเป็นแนวอื่นอยู่ เป็นยังเป็นหมาคือ หมามันไม่ตาแม่นบ่ นั่นแหละ ทำหมามาเห็นวัดนี่ทำนี่แหละซั่นนะ โอ้วัดตัวนี้ว่าซั่น ซั่นนะ คันว่าเห็นเดี๋ยวขี้เกียจมันมันหายผลมันบ่เห็นเลยขี้เกียจนี่ เปรียบใส่กับหมาซะอย่างสินะหมามีตาได้เห็นได้แม่นบ่ อันนั้นคันหมาปกติมันเห็นอยู่ มันคันมันเดี๋ยวเห็นมันก็โอ้นี่วัดตัวท่าน เฮาหาบ่ได้ก็บ่มีพระจักองค์ ว่าสิขอกินข้าวกับพระแน่มาบ่ได้หมานั่น ก็หมามาเห็นวัดอยู่ ทางมวยแนวกินแม่นบ่ อืมที่คุยกับพระที่เอิ้นถามว่า สนทนามาถามข่าวเป็นหยังกับมวยพระไม่เน้นว่าซั่นเป็นจังไดวัดนี่ว่าซั่นให้จังเป็นวัดใหญ่โตโหสันอยู่ซั่นมันก็บ่มี ไผสิมาสนทนาปราศัยนำก็บ่มีจังซั่นนะ นั่น เป็นซั่นก็เป็นตัว เพราะฉะนั้นมันสิห้างบ่ คือวัดห้างจังซี่นะ วัดห้างมันก็มีเนี่ย มันก็เป็นคือกัน มันเป็นเองมัน นำบักนาวแล้วมา ข้อไปว่าได้แล้ว เอาเศร้าแห้ง ภาวนา ขันภาวนาแล้วมันโห มันโหบุญโหบาปโห โหมีโหว่ามีโหคนโหหมาโหขี้เดียนไปแต่นะ ขันภาวนา ได้ยินบ่ ขันบ่ภาวนาบ่รู้จักหยัง บ่รู้จักหยังมันก็บ่จักหยัง ขี้เดียนมันก็บ่จักหมามันก็บ่จักแมวมันก็บ่จักคนมันก็บ่จักทีนะ ก็ยังมันมันบ่ภาวนามันถึงหยังจักบาปจักบุญบ่จัก จังซั่นนะเปรียบเทียบปานนั้นตัวจังได๋ เข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นบ่แม่นง่ายเด้อไอ้ ของยากเติบอยู่เด้อ มันเข้าข้างกัน มันไปตามกระแสกระแสนี่นะมันแห้งหุ่นแห้ง มันอาศัยกันมันเพิงกันนะสินะ มันอาศัยหมู่หมู่ไปทางไหนมากมันก็ไปน้ำหมู่มาก หมู่มากลากไปดึงไปแก้ไป แก้ไปมันก็ไปที่มันมากมันก็มีกำลังแม่นบ่ล่ะ คนเดียวที่ไปดึงมันสิสู้เขาได้สู้เขาบ่ได้ กำลังบ่พอนะครับเปรียบเทียบจังซี่ แม่น เป็นหยังบ่มีหมู่บ่มีหมู่แล้วข่อยบ่มีกำลังดึงจังซี่นะ พ้นคือหมู่หลายหมู่หลายแล้วเขาหลายอยู่แล้ว เขามีกำลังดึงมันก็ดึงไปมันก็ไปหาเขาจังซั่น แม่นบ่ คนอยู่บ้านหลายบ่หลาย ผัวมันก็มีเมียมันก็มีลูกมันก็มีหลานมันก็หมามันก็มีแมว บักพริกมันก็มีแต่หมู่หลายจังซั่นนะ แม่นบ่ มันพวกหลายเด้พวกมากลากไปจังซี่มันก็หลาย ก็คิดจังซี่ก็ภาวนาจังซี่แต่มันจึงคือ มันจึงสมเนื้อสมน้ำแม่นบ่ จังซั่น คันบ่คิดแนวนี้มันบ่ถูกคิดบ่ถูก คิดถูกมันต้องคิดแนวนี้จังซั่น คันว่าภาวนาก็ภาวนาถูกจังซี่มันถูกภาวนาแนวนี้ถูกอยู่ บ่แนวอื่น เพราะยังต้องนักบวชนี่ต้องโสตายโสสุดจังซั่นนะ ที่เป็นที่ตายหลายดีไผสิเหลื่อมใสก็สร้างบ่เหลื่อมใสก็ตาม ไผสิมีศรัทธาบ่มีก็สร้างคือคือพระออกบิณฑบาตเพิ่นบ่ให้ไปขอเด้ ออกบิณฑบาตเพิ่นให้ย่างไปเป็น เป็นกิจวัตรเฉยๆคือวัดปฏิบัติเป็นวัดกิจวัตรวัดคือข้อปฏิบัติ วัดคือเรื่องที่จะต้องกระทำวัดนั่นนี่วัดปฏิบัติบนวัดขี้ดิน วัดคือวัดขี้ดินวัดต้นไม้วัดจังซี่ วัดหัวล้อมวัดจังซี่วัดแนวนี้บนวัดแนวนี้ วัดแนวนี้วัดขอวัดปฏิบัติจังซั่น คืออย่างคือพระออกบิณฑบาตนี่ ออกบิณฑบาตย่างไปในในละแวกบ้าน ละแวกบ้านก็คือห้อมบ้านนี่จังซี่นะ ย่างไปนี่ย่างไป บ้านมันสิย่างได้เฮียนนั่นก็เฮียนนี่ก็เฮียนมันต้องไประแวงบ้านนี่เฮียนหลังนึงนี่เฮียนหลังละแวกกลางนี่จังซี่นะ นั่งย่างไปซ่องกลางจังซี่นะ ภาษาโบราณมันบ่มีรถเด้จังซี่นะ เดินไปในละแวกบ้านจังซี่ภาษาบอก เดินไปบนมันเดินได้ว่าใช่ไหมภาษาแบบนั้น บนเดินบ่ได้อย่าไป มันไม่ห่วงเลยนะมันไม่หัวมันไม่กันแท้สิ มันไม่หนองน้ำมันไม่รวดน้ำบักจับไปบ่ได้ นะ นั่นเฮี้ยนคนตัวนั้นคอกหมูตัวนั้นคอกไก่คอกงัวคอกควายไปบ่ได้ มันบ่ละแวก ละแวกคือส่องส่องไปมันไปส่องไป ไปในละแวกบ้าน นี่วัดของพระออกบิณฑบาต เดินไปตามละแวกบ้าน เดินไป มันก็มีของรับ รับอาหารไปนำ คือบาตรนี่ บาตรคือภาชนะเนี่ยภาชนะชนิดหนึ่งสำหรับรองรับเนี่ย ตักน้ำก็ได้นี่ บาตรเนี่ย เอาเห็ดหมอนห่อนมาต้มน้ำก็ได้ในบาตรจังสนะ ปานนั้นคันแนวฉุกเฉินมา บ่มีก็ บ่มีแนวตักน้ำเอาบาตรไปตักน้ำมาฉันจังซี่มากินมาดื่ม โอ้อยากกินน้ำร้อนบ่มีแนวต้มเอาบาตรมาต้มก็ได้จังซั่นนะ เพราะว่าวินัยมันไม่มีบาตรไม้นี่ใช้บ่ได้ มันเอาไปต้มน้ำร้อนบ่ได้บาตรไม้มันใหม่โลดจังซั่นนะ นั่นวินัยถ้าอ่านวินัยศึกษามันต้องมีความรู้ได้ความรู้ บาตรที่มันใช้ได้คือบาตรเหล็กบาตรเหล็กกับบาตรดินนี่สองอย่างนี่ใช้ได้ บ่งชัดเลยในวินัย บาตรดินคือหม้อดินนี่หม้อโบราณเห็นว่าเอาไปต้ม ต้มน้ำได้นึ่งข้าวได้อย่างนั้นนะ เฮ็ดอ่อมเฮ็ดแกงได้อย่างนั้นนะมันเผาไฟได้ นะหม้อโบราณมันเผาไฟ หม้อแบบไม่หม้อสังสีหม้อสแตนเลสจังซี่ก็เผาไฟได้ แต่ว่าหม้อโบราณหม้อดินก็เผาไฟได้อย่างนั้นนะ บาตรก็เช่นกันบาตรนี่ภาชนะ ถ้า อธิบายแนวหนึ่งมันเป็นอเนกประสงค์ การใช้งานไปต้มน้ำก็ได้ ไปตักน้ำมาฉันก็ได้อย่างสินะ ไปเป็นภาชนะรองรับอาหารก็ได้อย่างสินะ ผลไม้รากไม้มีน้ำแกงนะมีปลาแดกก็ได้ใส่ในหันนี่ มันโบ มันโบเกิดสนิมสินะ มันระบมถ้าเป็นบาตรแล้วก็ระบม ระบมเนี่ยมันเป็นเคลือบนะ เป็นเคลือบด้วย ด้วยความร้อนของไฟ ถ้าเคลือบแล้วมันก็เป็นเกล็ดแข็งๆมันบ่ซึมเข้าไป นี่มันเป็นปัญญาของคนโบราณอย่างนั้นนะ ถ้าบาตรเหล็กไม่ระบมเนี่ยไม่ได้นะเป็นอาบัติอย่างนี้นะนี่ มันละเอียดเด้วินัยนี่ มันมีความหมายมีความจริงอยู่ในนั้น มีบาตรเหล็กต้องระบม ระบมอย่างน้อยก็สามครั้งหรือสองครั้งหรือห้าครั้งอย่างนี้เป็นต้นนะ ถ้าบาตรไม่ได้ระบมไม่ได้ใช้ไม่ได้ มันเกิดสนิมแล้วเหล็กใหม่ๆเนี่ยบ่ได้เผาไฟมันขึ้นสนิม มันบ่มีตัวเคลือบเขาจะบอก นั่นอธิบายลงรายละเอียดมันเป็นลักษณะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นวินัยกำกับบริบาตรเหล็กก็ใช้ได้ แต่ต้องระบมมาสิ เอาไปเผาไฟ คำว่าไงคือไปเผาไฟคือบ่มบาตรเอาบาตรมาบ่ม เอามันยังไม่แบบชนิดใดมันจึงจะแข็ง เคลือบแข็ง ไม้ไผ่เห็นว่าไม้ไผ่เนี่ยมาเผา สุมบักหลายนั่นเลยไม้ไผ่นี่เป็นรถปิกอัพหนึ่งคนก็แห้งดี เอาบาตรไว้กลางให้ก็เผามีหยังขอบ บ่ให้มันตกใส่เป็นแผลเป็นตำหนิ เอาหม้อในหนึ่งขอบ ขอบบาตรเอาบาตรไว้ในแล้วก็เผา ให้มันแดงจึงหึงเผาวัดขึ้นนี่เผาแต่คำหอดแจ้งพุ่น บาตรมันใหม่เบิดแล้วมันก็ยบลงสินะ ฐานมันยบลงเหลือหน่อยนึงเคลียร์ออก เอาบาตรมาโอ้ใสดี ใสนิ่ง เลยหวานเคลือบมันก็ดำคืออ่อน <coughs> เนี่ย เป็นนั่นระบมบาตร บาตรเนี่ยเป็นภาชนะที่พระ รองรับหลายอย่างมีอาหารเป็นต้น เพราะฉะนั้นเวลาเช้า เช้าชั่วเที่ยง แต่เช้า ได้อรุณจนถึงเวลาเที่ยงวัน นี่เป็นเวลาภิกขาจารวัตรนะ เป็นเป็นเวลาหาอาหารอย่างนี้นะ ถ้าพูดภาษา เป็นเวลาฉันอาหารหรือเป็นเวลาหาหาของกินมากินช่วงนี้ หาของฉันมาฉัน จึงว่ามีระเบียบการออกบิณฑบาตนี่ตอนเช้า ออกบิณฑบาตตอนบ่ายบ่ได้ตอนยามแลงกลางคืนบ่ได้ พิษจังสินะพิษนั่นเอง เวลาเช้าชั่วเที่ยงบิณฑบาตได้ บิณฑบาตมันไกลหรือมันบ่มีบ้านเราไปเจอบ้านเขาก็บิณฑบาตโอ้บอนเที่ยงเอาบิณฑบาตได้จังสินะ ชาวบ้านเขาเห็นสมณะไป นักบวชไปเขาก็มันสะดุดความรู้สึกของเขาเองคือเนี่ย มันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมมาแต่ไหนแต่ไร แต่กะก่อนพระพุทธเจ้าคนสินะ เขามันอดทนไม่ได้หัวจะระเบิดตาย แต่พระออกบิณฑบาตแล้วไม่มีใครใส่ถ้าเห็นแล้วไม่ได้มันมัน มันจะเป็นประสาทแล้วเนี่ย ถ้าภาษาว่าแบบหนึ่งก็ว่าว่าหัวเขาเนี่ยเขาปวดหัวหัวจะระเบิด ถ้าเห็นพระแล้วไม่ไม่ไม่มีปฏิกิริยาที่จะให้นะหัวจะระเบิดทิ้งนั่นนี่นะ มันดลใจของคนชาวบ้านปานนั้นบาตรของพระพุทธเจ้า มีบุญปานนั้นดีปานนั้นวิเศษปานนั้นอย่างนี้นะ แต่พายไปเถอะบาตรเนี่ยพายไปวันไหน ถ้าคนบ้านไหนมีคนเราไม่ใส่บาตรหัวหัวคนบ้านนั้นจะระเบิดจากคนละอย่างนี้นะจะปวดหัวตายอย่างนี้นะ พุ่นมันขลังศักดิ์สิทธิ์บ้านนั้นได้บาตร เนี่ยเพราะฉะนั้นมันจึงให้รักษาบาตรอาสบาตรนี่มันดีแท้อย่างนี้นะ ถ้าบิณฑบาตเอาตะพายบาตรเข้าไปในบ้านแล้วมันต้องมีคนใส่ ใส่อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมบวชมานี่ได้ หกสิบกว่าปีแล้วผมบิณฑบาตบ้านไหนก็ตาม ผมไม่เคยได้ตะพายบาตรเปล่าๆมาไม่มีเลย มีแต่คนใส่ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งใส่ได้ อย่างนี้นะใส่น้ำอ้อยก้อนหนึ่งก็ได้ใส่บักเขือหวาน สมเขียวหวานหน่วยหนึ่งก็ได้ใส่กล้วยหน่วยหนึ่งก็ได้อย่างนี้นะ ใส่บักแตงหมูหน่วยหนึ่งบักไงหนึ่งถิ่มลงในบาตรอัดปึ้งโดนอย่างกันวิ่งอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยสมมติว่าสมมติว่า แต่ผมไม่เคยเจอแม้เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านที่เขาถือศาสนาอื่นเนี่ย ศาสนาอิสลามศาสนา คริสต์อย่างนี้ผมก็เคยไป ไปบิณฑบาตศาสนาคริสต์อย่างนี้หมู่บ้านนั้นเขาโอ้ยมันมันไม่ใช่บ้านชาวพุทธเลยว่าซั่น บ้านนั้นเป็นเป็น นับถือศาสนาคริสต์ทั้งบ้านผมก็เคยได้ชีวิตเข้าไปบิณฑบาตเขาก็ได้อยู่จนเต็มบาตรเนี่ย ศาสนาคริสต์ก็ช่างมันมันก็ให้ ถ้าไม่ให้ไม่ได้หัวจะระเบิดตายคุณ บาตรเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์มันนั้นได้ไม่ใช่ธรรมดาเลยไม่ใช่ของเล่นนะอย่าหัวเราะนะไม่ใช่ของเล่นนะ เด้อ ปานนั้นตัว ศักดิ์สิทธิ์ปานนั้น คนพระศาสนานี่ดีแท้ พระสงฆ์นี่ดีแท้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัยตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่มีบุญได้สิเด้อ ใครก็ไม่อยากบวชอย่างนี้มันไม่รู้จักของดี ไม่อยากบวชเพราะอะไรโอ้ยมันไม่ให้เกียรติมันไม่ส่งเสริมมันไม่สรรเสริญ มันเป็นสรรเสริญมันส่งเสริมแต่พวกเดียวกันอย่างนี้นะ ของดีมีอยู่แต่มันไม่สนมันไม่สะดุดหัวใจเขาอย่างนี้นะ เขาก็ไม่ให้เกียรติที่จะบวชเนี่ยตามรอยของพระพุทธเจ้าอย่าง ตามรอยคือตามหนทางเพิ่นตาม บาทยางเพิ่นนี่แล้ว เพิ่นยังไปใส่เราพุทธเจ้ายังไปนี่ตัวว่าซั่น ตัวสนเห็นห้อยเป็นได้ก็สร้าง จังว่ามันบ่สน ถ้าเพิ่นสนก็สนแบบบาเถื่อนงมไงพูนห้อยพุทธบาทตัวเพิ่นว่าดอก พุทธบาทพระพุทธเจ้าเพิ่นไปเหยียบห้อยไว้บนบนนี้เพิ่นฟังแม่น้ำก้อนหินบนนั้นแหละว่าใช่ไหมเอ้ยตื่นเต้นพากันเฮโลไปซองเมือง ไปกราบไปไหว้เอาเงินไปถิ่มไทยอย่างนั้นนะนั่น ถ้าเลื่อมใสก็เลื่อมใสแบบงมงายป่าเถื่อนอย่างนั้นนะ มันปันนั่นแหละคนเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา เข้าใจว่า มันเป็นอย่างมันเป็นคนโอ้ยคนมันซ้ำนั่นความคิดซ้ำนั่น มันก็ความคิดซ้ำคนแหละมันความคิดซ้ำพระได้เลยอย่างนั้นนะ อย่างนี้บ่ ก็อย่างนั้นแหละมันก็เป็นอย่างนั้น คิดแบบคนก็ยังว่าคน บ่คิดแบบพระได้เดียวเห็นบ่คิดแบบพระพุทธเจ้าบ่คิดแบบพระอรหันต์ บ่คิดแบบพระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเด้ แม่นบ่ ก็ยังสั่นตัว ต้องภาวนาให้มันถูกต้อง ให้มันสมควรเพราะฉะนั้นอยู่วัดจะอยู่น้อยอยู่มากก็ตาม ได้บวช ถึงแม้ ไม่ได้อะไรไม่มีอะไรฉันก็ให้มันตายอย่างนี้นะ ถ้ามันไม่ดีก็ขอให้มันตายถ้ามันไม่ตายก็ให้มันดีอย่างนี้นะพุทธ อธิษฐานจิตปานนั้นเด้ นักบวช ไม่ใช่เหยาะๆยองๆพูดเล่นๆบวชเล่นๆไม่เอาบวชเหมือนเขาเนี่ยบวชห้าวันสามวันละสึกโอ้ยเฮโลกับเพิ่น เออเอิ่นกันใส่กาดพิมพ์กาดมาเด้อสิบวชลูกไส้ละบัดนี้ว่ามากันเฮโลมา ไม่กินเหล้าเมายาขางัวขาหมูกินกับเราแล้วก็ เหม็นข้าวครึ่งคุงอยู่ยังพอเดียวเหม็นข้าวเหล่าเหม็นข้าวยังอยู่ ลงครัวเพิ่นล้างถ้วยล้างจานยังข้าวข้าวอยู่สึกเดียวจังสินะ โอ้ยบวชแบบชาวบ้านเฮ็ดแบบชาวบ้านมันให้โลกกันจังซั่น มันนิยมกันแบบนั้นเพราะมันโมมันหลายกันยังวะเขาจะบอก บวชแบบเอาจริงแบบโสตายโอ้ยบ่มีเศร้าแน่ อย่าหัวโลดจังสิตัว เอาละพ่อข้อแหบอีกแล้วเอวังก็มีด้วยประการนี้เด้อ นี่เทศคักๆมันต้องเทศแบบนี้เทศแบบเป็นแปลนอย่างสิ พูดอย่างเป็นแปลนเขาว่าอย่างนี้แปลนไปได้ก็สั่งพูดกับขี้เกียจมันโมโหเรื่องหรอกแม่นว่า <laughs> แม่นบ่ ได้ยินบ่ล่ะ <laughs> เมื่อเรามาเสีย